สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูแวนด้านะคะ มาในหัวข้อสอนเจ้าของกิจการมีหลายสาขา ลดค่าใช้จ่ายด้วย LINE OA ไหนธุรกิจไหนที่มีหลายสาขาบ้างคะ มีขายตามห้าง มีเซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัล ไหนอะพระราม2มีที่ไหนบ้าง มีสาขาไหนบ้าง หรือว่าเป็นร้านอาหารก็ได้แต่มีหลายสาขา ไหนลองทักมานะคะว่าธุรกิจของตัวเองอ่ะมีหลายสาขาหรือเปล่า ต้องดูแลหลายที่หรือเปล่า แล้วแต่ละสาขาก็มี LINE Official Account เป็นของตัวเอง หรือเปิดทุกจังหวัด มีธุรกิจแบบร้านของตัวเองเนี่ยมีทุกจังหวัดเลย 77 จังหวัดนี่มีทุกจังหวัด แล้วแต่ละจังหวัดก็มีกลุ่มลูกค้าหรือว่ามี LINE Official Account ของตัวเอง แล้วจะใช้ LINE OA หรือ LINE Official Account ในการจัดการ ลูกค้าทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยยังไง เจ๋งว่าวันนี้เอาความรู้เจ๋งๆมาฝาก เพราะว่าถ้าคุณรู้มันจะลดค่าใช้จ่ายแบบได้แบบมหาศาลเลยนะคะ ก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาฝากเนาะ วันนี้จะสอนทำด้วยนะคะ พิมพ์มาก่อนนะคะว่า เราอ่ะมีกี่สาขาหรือว่าเริ่มต้นยังไม่มีสาขาครูแวนด้าก็พิมพ์มานะคะ มีสาขาเดียว บางคนอย่างเช่นบางร้านเนี่ยขาย ไก่ปิ้ง ไก่ย่างเขาสวนกวางเคยเห็นไหม ไก่ย่างเขาสวนกวางเฉพาะในกรุงเทพนี่ก็เกือบ20 สาขา วันหนึ่งไก่แบบ อันนี้ครูแบบว่า เล่าสู่กันฟังนะคะ มีหลายธุรกิจนะคะที่ มีสาขาแล้วจะลดค่าใช้จ่ายยังไง ใครดูอยู่ก็ทักครูมานะคะ มีหัวใจด้วย <laughs> ใครส่งหัวใจมาทักมาพิมพ์มานะคะ ทักมาพิมพ์มาว่าตัวเองมีสาขาอะไร ครูขอดูข้อมูลครูนิดนึงนะคะ ว่า อ๋อ สวัสดีค่ะครูเชอรี่ โอเค <laughs> น่ารักจัง โอเค วันนี้ ไปเลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่มี <laughs> วันนี้ไปเลย ทีนี้ วิธีที่เราจะบอดแคสต์ สวัสดีค่ะครูเชอรี่นะคะ น่ารักมากนะคะ สวัสดีค่ะ ทีนี้สมมุติว่าเรามีหลายสาขา มีทั่วประเทศเลย หรือว่ามีเฉพาะในกรุงเทพก็ประมาณ 20 สาขา หรือเริ่มตั้งแต่ 2 สาขา 3 สาขา 4 สาขานะคะ ทีนี้เวลาเราจะส่งข้อมูลข่าวสาร ส่ง โปรโมชั่นอย่างโปรโมชั่นพรุ่งนี้ใช่ไหม3 เดือน 3 เราอยากให้ทุกสาขาเนี่ยได้รับครั้งเดียวได้รับพร้อมกัน เราจะทำยังไง วันนี้ครูก็เลยเอาวิธีการ broadcast แบบกลุ่ม มาสอนนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณสามารถทำได้ในครั้งเดียว มันก็ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุน แล้วลดการสื่อสารที่ผิดพลาดด้วยใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณมีทั่วประเทศ 70 สาขา เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องสั่งลูกน้องคุณหรือว่าแอดมินแต่ละสาขาไปทำให้มันเรียบร้อยนะอะไรเงี้ยไปทำให้มันเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ ถ้าหากจะดีไหมถ้าเราทำแบบว่ามีแอดมินคนเดียวแล้วทำทั้ง 70 สาขาเลย มันจะลดค่าใช้จ่ายได้ขนาดไหน มันจะลดเวลาลด ความยุ่งยากของแอดมินได้ขนาดไหนคิดดูนะคะ วันนี้ก็เลยเอาแพงๆมาฝากเลยนะ ไปกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่ Line Official Account นะคะ วันนี้ครู <laughs> เดี๋ยวจะรีบสอนเลยนะคะ ยังไม่ได้แชร์ใครดูอยู่ก็ช่วยแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เนาะ โอเค พอเรามาที่ Line Official Account นะคะ ให้เราสังเกตที่หน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูชัดๆนะ บางที สังเกตเข้ามาที่ Line Official Account นะคะ เข้ามาด้วยคอมพิวเตอร์นะ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า manager.line.biz นะคะ เห็นคำว่าบัญชีกับกลุ่มไหมคะ ให้เลือกที่ กลุ่มนะคะ ให้เลือกที่กลุ่ม ให้เลือกที่กลุ่มตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่เชอรี่ขอบคุณนะคะ ให้เลือกที่กลุ่มตรงนี้นะคะ เราจะ broadcast หลายๆสาขาพร้อมกัน โอเคว่า โอ้โหอันนี้แบบว่า ลดงานไปได้เยอะเลยใช่ไหม พอเราเลือกเป็นกลุ่มแล้วนะคะ เราเลือกเป็นกลุ่มแล้ว เดี๋ยวครูจะปิดหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาโอเค มันจะเข้ามาที่หน้านี้ พอเราเลือกกลุ่มเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เชอรี่ พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะคะ มันก็จะ ให้เราสร้างกลุ่มนะคะ ให้เพื่อนๆมองมาที่ขวามือแล้วก็คลิกที่สีเขียวนะคะ กดสร้างใหม่ กดสร้างใหม่ค่ะ แล้วไปต่อเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อกลุ่ม พอเราสร้างมานะคะพอเรากดสร้างใหม่มันจะมีให้เรากรอกชื่อกลุ่ม เราก็คลิกตั้งชื่อกลุ่มอย่างครูตั้งชื่อ Big Sale 3.3 ใช่ไหมคะ3เดือน3ก็ใส่ชื่อกลุ่มแล้วก็คลิกเพิ่มค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม <laughs> ทำได้ง่ายๆนะคะทีนี้เรามี LINE Official Account กี่บัญชี อย่างครูมีหลายบัญชีใช่ไหมเพราะว่าบางทีครูใช้สอนด้วยนะคะ บางกิจการบางร้านค้าเจ้าของบางคนนะคะอาจจะมี LINE Official Account แต่ละสาขาเพื่อให้แต่ละสาขาเนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วถึง อย่างเช่นสาขาที่ดูแลลูกค้าทาง ภาคใต้หรือนครศรีธรรมราช ภูเก็ตหาดใหญ่แบบนี้นะคะก็จะมีสาขาก็จะมี LINE Official Account ของแต่ละสาขาเพราะฉะนั้นบางธุรกิจจะมี LINE Official Account เยอะเลยนะคะหลายสาขาสามารถใช้เทคนิคการบอร์ดแคสต์แบบกลุ่มนี้ได้ดีเลยนะคะเพราะเราจะเลือก จัดกลุ่ม แล้วก็ส่งโปรโมชั่นพร้อมๆกันอย่างเช่นครูอยากจัดโปร3เดือน3เฉพาะของภาคใต้เนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่งภาคอีสานอีกแบบหนึ่งภาคเหนืออีกแบบหนึ่งแล้วก็ภาคกลางอีกแบบหนึ่งนะคะครูก็จะจัดเป็น4กลุ่มแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้สมมติว่าในภาคใต้ของครูเนี่ยมีสาขาอยู่7สาขาครูก็จะเลือกมาเลย7สาขา กระบี่ชุมพรสตูลนราธิวาส หนองคายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ภาคใต้จะมีหนองคายได้ไงใช่ไหม <laughs> มีจังหวัดอะไรเล่ามาภูเก็ตหาดใหญ่ อะไรประจวบอะไรก็ว่าไปนะคะครบ7เสร็จแล้วก็ เลือกมามันจะมาอยู่ทางขวามือนะคะไปกันต่อค่ะ นี่เห็นไหมพอเลือกมาแล้วอ่ะ LINE Official Account ที่เราเลือกเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งขวามือสีดำๆหน่อยเห็นไหมคะ เราก็ตรวจดูนะคะว่าเราเลือกมาถูกสาขาไหมแสดงว่าในที่เราเลือกมาเนี่ยเราจะจัดเขาเป็นกลุ่มหนึ่ง แล้วก็บอร์ดแคสต์แค่ครั้งเดียวส่งข้อมูลข่าวสารแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วเราก็คลิกเพิ่มบัญชีค่ะ อ๋ออันนี้โทษทีเราคลิกเพิ่มบัญชีเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มบัญชีเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไปต่อนะคะ ทีนี้แล้วเราก็กดสร้างใหม่ค่ะพอเราเลือกแล้วนะคะให้เรากดสร้างใหม่ เห็นไหม เขาจะถามว่าคุณ ต้องการสร้างกลุ่มไหม เราต้องการสร้างกลุ่มไหม เราต้องการสร้างกลุ่มนะคะ เราก็จะกดสร้างใหม่สีเขียวนะคะกดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นปะเมื่อกี้ครูตั้งชื่อกลุ่ม Big Sale Big Sale 3 เดือน 3 ใช่ไหมคะ ชื่อกลุ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม Big Sale 3 เดือน 3 นี่เห็นไหมด้านบนเนี่ยชื่อกลุ่มเห็นไหมคะ Big Sale 3 เดือน 3 ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ทีนี้เราสร้างกลุ่มได้แล้วนะ กลุ่มเราสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เวลาเราสร้างกลุ่มขึ้นมา เราพร้อมที่จะ broadcast แล้ว พร้อมที่จะส่งข้อมูลข่าวสารถึงลูกค้า เราพร้อมที่จะ สื่อสารในกลุ่มนั้นครั้งเดียวพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าเราอาจจะตั้งแอดมินคนนึงมาดูแลกลุ่มนี้โดยเฉพาะ โอเคปะหรือเราจะดูแลเองก็ได้ นะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ครูสมมุติภาคใต้ใช่ไหมอ่ะมาภาคอีสานบ้าง ภาคอีสานอาจจะมีอุดร ขอนแก่น นครราชสีมา อุบล หนองคาย ชัยภูมิ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะคะอ่ะ รวมสาขามามี 10 สาขาใช่ไหมรวมมาเป็นกลุ่มเรียบร้อย ทีนี้อยาก broadcast เฉพาะทางภาคอีสาน อยากจัดโปรโมชั่นที่แบบโดนใจชาวอีสานนะคะ ก็ตั้งแอดมินเป็นคนอีสานขึ้นมานะคะ ให้เขาดูแลกลุ่ม ภาคอีสานโดยเฉพาะ เราก็จะต้องมาจัดการสิทธิ์แอดมิน นะ วันนี้จะสอนเรื่องจัดการสิทธิ์ด้วยนะคะ เพราะว่า อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะคะ แล้วเราให้สิทธิ์เขามากเกินไปเนี่ย เขาสามารถลบ LINE Official Account ของเราได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการให้สิทธิ์แอดมินเนี่ยสำคัญมาก นะคะวันนี้ครูจะสอนด้วยเนาะ เพราะว่า ไหนๆตั้งกลุ่มแล้วอะเราจะต้องตั้งแอดมินเพื่อดูแลกลุ่ม หรือเราจะดูแลเองก็ได้นะคะ ถ้าเราดูแลเองเราก็มั่นใจว่ายังไงเราก็ไม่ลบ LINE Official Account ของเราแน่นอน เพราะมันคือลูกค้าของเราใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเราตั้งแอดมินขึ้นมาบางทีเขารีบไงเขาทำงานรีบบางทีเขาเผลอลบโดยไม่ได้ตั้งใจก็มีนะคะ แล้วจะทำยังไงล่ะ เกิดลูกค้าในนั้นเป็นพันคนน่ะ คุณจะทำยังไงใช่ไหมมันก็แบบเซ็งอ่ะ มันก็แบบเฮ้ยทำไงดีลูกค้าตั้งเป็นพันคนกว่าฉันจะสะสมลูกค้าได้ขนาดเนี้ย จะทำยังไงดีใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ให้คุณจัดการสิทธิ์ จัดการสิทธิ์นะคะ ให้มาที่ เนี่ยค่ะ เลือกกลุ่มนะคะ เลือกกลุ่ม แล้วก็เลือกตรงนี้ ข้างล่างนี้เห็นไหมเนี่ย อ๋อแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะ ครูกลัวไม่เห็นนะคะเดี๋ยวครู โอเค จากการสิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ มองลงมา เห็นไหมภาพคนสองคนเนี่ย ภาพคนนะคะด้านซ้ายมือมองมาทางด้านซ้ายมือเห็นไหม ใกล้ๆกากบาทของครูเนี่ยมันจะมีภาพคนอยู่ให้คลิกที่ภาพคนนี้นะคะจัดการสิทธิ์เราจะแต่งตั้งใครดูแลกลุ่มลูกค้าภาคอีสานภาคใต้หรือว่าภาคเหนือนะให้เรามาจัดการสิทธิ์ตรงนี้นะคะพอเราคลิกตรงนี้นะคะ แล้ว มันก็จะมีคำว่าเพิ่มเห็นไหม มันตอนแรกเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของ LINE Official Account อะค่ะก็คือคนสร้างเนี่ยเขา จะได้สิทธิ์เป็นแอดมินอยู่แล้วซึ่งคนที่เป็นแอดมินเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลบได้ด้วยนะ มีสิทธิ์ที่จะลบมีสิทธิ์ทุกอย่างเลย 100% ทุกทำได้ทุกอย่างนะคะแต่จริงๆแล้วอะสิทธิ์มันมีหลายขั้นมีหลายแบบนะคะ โอเค อันแรกเลยแอดมินทำอะไรได้แอดมินเนี่ยสร้างข้อความบน LINE Voom LINE Voom ก็คือ Timeline ใน LINE Official Account นะ อันนี้โปรโมทฟรีนะโปรโมท 24 ชั่วโมงฟรีนะคะยังไงคุณก็ต้องมีเนาะอันที่2ส่งข้อความโพสต์ไปที่ LINE Voom ส่งข้อความก็คือการ broadcast นะคะ คือว่า อันแรกแอดมินนี่คือทำได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะ นะดูข้อมูลเชิงลึกของแบรนด์ก็ได้ของ LINE Official Account อ่ะก็สามารถทำได้นะคะว่ากลุ่มลูกค้าเป็นใครอายุเท่าไหร่เป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่จังหวัดไหนเยอะที่สุดพวกนี้นะคะดูได้หมด ถ้าเป็นแอดมินนะ แก้ไขการตั้งค่ากลุ่มก็คือแก้ไขบัญชี ชื่อบัญชีชื่อ LINE Official Account อ่ะ เขาสามารถแก้ได้ด้วยนะคุณให้เขาแก้หรือเปล่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะ ห้ามให้สิทธิ์แอดมินกับเขานะคะ <laughs> อันนี้สำคัญนะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ใครมาแก้ LINE Official Account ของเราอะเราตั้งไว้ดีแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ควรที่จะให้สิทธิ์เขาเป็นแอดมิน แต่ว่าจะให้สิทธิ์เขาเป็นอะไรมาฟังต่อนะคะ การจัดการสมาชิกกลุ่ม เช่นการบล็อกสมาชิก การเพิ่มแอดมิน ขึ้นมาหรือการจัดการ เพิ่มสิทธิ์เพิ่มโอเปอเรเตอร์อะไรพวกนี้นะคะเนี่ยให้สิทธิ์เขาหรือเปล่านะ ถ้าจริงๆอ่ะก็ถ้าป้องกันไว้ก่อนนะคะป้องกันไว้ก่อนจริงๆไม่ใช่ว่าเขาจะลบหรืออะไรแต่ว่าเราป้องกันคือกดผิดกดพลาดหรือว่าแบบ เฮ้ยลองกดดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ต้องให้เขาเป็นแอดมินนะ มันยังมี หน้าที่ที่สามารถที่ คนอื่นสามารถทำแทนเราได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างนะคะเช่น Operator เนี่ยก็คือสร้างข้อความก็คือ broadcast ได้แล้วก็โพสต์บน LINE Voom ได้ ส่งข้อความ สร้างแต่ไม่ได้มีสิทธิ์ส่งนะคะสร้างข้อความอันแรกอะ Operator เนี่ยคือสร้างเสร็จแล้วก็โพสต์บน LINE Voom ได้อันที่สองคือมีสิทธิ์ส่งข้อความด้วย มีสิทธิ์สร้างแล้วก็มีส่งข้อความ broadcast แล้วก็โพสต์บน LINE Voom อันที่3คือดูข้อมูลเชิงลึกได้ เราต้องการให้คนที่มาดูกลุ่มนี้ดูแลกลุ่มนี้เขาสามารถดู insight ได้ปะดูหลังบ้านเราได้ไหมเราเชื่อใจเขาหรือเปล่า ถ้าเราอนุญาตก็เลือก Operator โอเคไหมคะ ทีนี้ อันนี้ไม่มีสิทธิ์ broadcast นะคะ ตรงนี้เป็น Operator ที่ไม่มีสิทธิ์ในการ broadcast อันสุดท้ายคือไม่มีสิทธิ์ในการดูข้อมูลเชิงลึก ก็คือสามารถ broadcast ได้แต่ว่าดูข้อมูลเชิงลึกไม่ได้อันนี้น่าสนใจนะครูว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือให้เขา สามารถ broadcast ให้เขาสามารถ โพสต์บน LINE Voom ได้แต่ว่า ข้อมูลเชิงลึกเราอาจจะมาดูเองวิเคราะห์เองนะคะ โอเคดูสิทธิ์แล้วนะ อันนี้เมื่อกี้ครูลืมให้ดูกลุ่มนะคะ หิวน้ำเดี๋ยวขอพักก่อนได้ไหม <laughs> โอเค ชอบไหมคะชอบไหมทุกคนไหนใครมีธุรกิจที่แบบว่ามีหลายสาขาพิมพ์มาหน่อยว่าเป็นธุรกิจอะไร อ่าฮะ ขายหลายที่ขายหลายจังหวัด เฉพาะในกรุงเทพก็มีหลายสาขาแล้วครู อ่าฮะ แล้วยังต่างจังหวัดอีกดูแลยังไงดีทำยังไงให้ทั่วถึงทำยังไงให้ลูกค้าแบบว่าประทับใจ ทำยังไงจะเพิ่มยอดขายเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ ครูบันด้าก็เลย สอนเลยวันนี้นะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเนาะ อันนี้เมื่อกี้ครูลืมให้ดูนะคะ เวลาเราสร้างกลุ่มแล้วอะกลุ่มมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม พอเราคลิกเข้ามารายชื่อกลุ่มเห็นไหมคะ อันนี้ครูสร้างมา2กลุ่มนะ test ทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> test แบบว่าลองดูว่า ถ้าสร้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ test ให้คุณก่อน test แล้วก็เอามาสอนนะคะ กลุ่มแรกของครูก็คือสาขานนทบุรี สาขาในนนทบุรีก็อาจจะมีเป็น10แห่งก็ได้ อย่างเช่น ไม่เอาดีกว่า ไม่พูดแบรนด์เขาดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้ ไม่เอา <laughs> นะคะลองคิดดูนะคะ ร้านอาหารก็ได้ หรือว่าเป็น car care ก็ได้นะ อาจจะมีหลายสาขาเฉพาะในนนทบุรี เพราะฉะนั้นน่ะ เราสามารถสร้างกลุ่มขึ้นมานะคะ สาขาในนนทบุรีแล้วก็ Big Sale 3 เดือน 3 นะคะ เห็นปะ พอเราสร้างมันก็ขึ้นมาแล้วง่ายมากเลยนะ ใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวนะคะ ทีนี้ พอเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการ broadcast ถึงลูกค้าใช่ไหมครูจะสอนเรื่อง broadcast ด้วย เอาไหมชอบไหม มีกลุ่มแล้วเราก็จะต้องมี broadcast ด้วยนะคะ อันนี้ครูเลือกกลุ่มแล้วนะคะ เห็นไหมด้านบนของครูเป็น Big Sale 3 เดือน 3 ครูเลือกกลุ่มนี้แล้วแสดงว่าครูจะโปรโมชั่นในวันพรุ่งนี้คือ 3 เดือน 3 ทีนี้ครูอาจจะเลือกกลุ่ม ทั้งประเทศก็ได้ 70 กลุ่มเลือกมาเลย <laughs> หรือ ครูอาจจะเลือกเฉพาะภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานแบบนี้นะคะ ครูก็จะเลือก เข้ามาเสร็จแล้วครูก็จะ broadcast อะไร broadcast โปรโมชั่นที่ครูจะจัดทำขึ้นพรุ่งนี้นะคะ เวลาครูจะ broadcast เนี่ยครูจะเลือกไอเนี่ยเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้าหลัก หน้าหลักเสร็จแล้วมันจะขึ้นกลุ่มอย่างเงี้ยประวัติของกลุ่มนะคะ แล้วก็เราก็เลือกกลุ่มเนี่ยเป็น Big Sale เสร็จแล้วให้มองทางด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีคล้ายๆอมยิ้มอะ lollipop อะเนี่ยกลมๆ เหมือนคล้ายๆเลข1อะนะคะ อันนี้คือเครื่องมือในการ broadcast เราจะ broadcast ไปหากลุ่มนั้น ภายในครั้งเดียว ทุกคนที่เป็นลูกค้าเราหรือเป็นเพื่อนเราที่อยู่ใน LINE Official Account เขาจะได้รับพร้อมกันเจ๋งไหม ไปต่อ โอเค อ่ะ ทีนี้ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยสงสัยตรงไหนสำหรับคนที่มาย้อนนะคะมาย้อน มีหลายสาขาแล้วก็มาย้อนดูใช่ไหมว่าครูแวนด้าสอนยังไงทำยังไงนะแล้วไปทำตามแล้วเกิดแบบเฮ้ยงงไม่เข้าใจถึงตรงนี้แล้วงงว่าครูแวนด้าทำไงดีอะไรเงี้ยก็ทักมานะคะทักไปหาครูที่ LINE แอดแวนด้านะ @ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ หลายสีหลายสี เอาสีเดียวกันดีกว่านะ เอางี้ดีกว่า <laughs> ดีไหมเจ๋งไหม นี้ นะคะ ใครที่ดูแล้วก็แบบเฮ้ยงงยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วไม่รู้จะถามใครนะก็ทักมาที่ LINE แอดแวนด้าเนาะ ตอนที่ครูทำออนไลน์ใหม่ๆอะค่ะก็มีปัญหาเหมือนกันเวลาบางทีเราเจอปัญหาเราทำไปแล้วเราเจอปัญหาแล้วเราก็ไม่รู้จะถามใครนะคะหรือถามแล้วเขาก็อาจจะไม่มีเวลาตอบเราหรือ ปัญหาที่เราติดอยู่บางทีเขา อาจจะไม่ได้ทำคลิปตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราต้องการใช้ไงเราต้องอยากรู้เพราะว่าเราจะต้องแก้ปัญหา ต้องบอดแคสต์ถึงลูกค้าต้องนำเสนอลูกค้านู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนั้นก็ แอดมาเป็นเพื่อนกันได้ใน LINE แอด Vanda นะคะ @ แล้วก็ VANDA เพื่อที่จะแบบว่า อย่างน้อยอ่ะมี เราได้คุยเราได้แบบว่ามีเพื่อนที่จะแบบเฮ้ยเจอปัญหาแบบนี้ทำยังไงแอดสินค้าไม่ได้หรือว่ามีหลายสาขาแต่ว่าจะจัดการยังไงดีจะดูแลแต่ละสาขายังไงดีก็แอดมาคุยกันนะคะครูเวนด้าก็ยินดีอันไหนที่ตอบได้ยินดีตอบเลยนะคะถ้าอันไหนตอบไม่ได้ก็จะไปหาคำตอบมาให้ <laughs> หรือบางคำตอบนะคะครูก็จะมาไลฟ์สอนเลยเพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ด้วยดีไหม ดีไหม น่าจะดีนะโอเค สำหรับใครที่แบบขายต้องการจะขายหรือว่าบน LINE Shopping ต้องการใช้ LINE Official Account ในการดูแลลูกค้า ใช้จัดการร้านค้าด้วย My Shop หรือเอาสินค้ามาขายบน LINE Shopping นะคะ หลายคนอาจจะต้องการแบบนั้น ก็ครูมีคอร์สรวยด้วย LINE Shopping นะ สอน ทุกเทคนิคนะคะ ทุกฟีเจอร์ใน LINE Official Account ให้คุณเก่งใช้งานได้ทุกฟีเจอร์เลยนะ อันที่ 2 ก็คือใน My Shop เนี่ยมันจะมีการลงสินค้าใช่ไหม มีตั้งค่าการชำระเงินได้หลายช่องทาง มีการจัดส่ง มีจัดการสต็อกนู่นนี่นะคะ ครูสอนทั้งหมดใน LINE My Shop นะคะ ต่อยอดไปถึงขายยังไงบน LINE Shopping คุณจะต้องใส่สินค้ายังไง ใส่รายละเอียดยังไงให้มันดูพรีเมียมให้คน search ใน LINE Shopping แล้วหาคุณเจอ พวกนั้นนะคะ ครูจะมีสอนอยู่ที่คอร์สรวยด้วย LINE Shopping นะ LINE Shopping คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 นะ ทักมาราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ฟังคนที่ฟังไลฟ์นี้แล้วทักมานะคะ ครูจะให้ราคาพิเศษซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่น 3 เดือน 3 นะคะ อยู่ที่ 4444 4,444 บาทนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ทัก inbox มาได้เลย หรือทักมาที่ LINE @Vanda นะ โอเค แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบ เฮ้ย ครูแวนด้าแบบยังไม่สะดวกยังไม่พร้อมนะคะ หน้าเพจครูก็สอนไว้เยอะมาก ไปไล่ดูแล้วก็ทำไปทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปอ่ะ ก็คุณก็จะเก่งขึ้นทำได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะครูสอนแบบนี้เกือบทุกวันนะ และที่สำคัญนะ ถ้าเอาไปเรียนนะคะ มาเรียนจากเพจครูแล้ว ก็อย่าลืมเขียนรีวิวให้ด้วย หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อน แชร์ไปให้ เจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของแบรนด์ท่านอื่นเขารู้ด้วยเนาะ ก็จะได้ช่วยๆกันนะคะ อ่ะโอเค เป็นค่าหน่วยกิตด้วย ดีไหม <laughs> โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณคนที่มาดูย้อนหลัง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปทำนะ เอาไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ